มาตลอด เชิญครับ อยากทำมาหลายที่แล้วครับนี่คือ กาแฟ แดกซะและอย่ามโนนะครับเอามารวมกันนะฮะแน่ ปัก ตะกร้าไว้ให้แล้วนะฮะ ซื้อซะ เอาไป cupping แล้วอร่อยมากพอมารวมกันเสร็จเอ้ยของดีเลยเดี๋ยววันนี้เราจะเอามารวมกันนะฮะลองดูซิว่าจะขี้แตกหรือเปล่านะ ขี้ไม่แตกหรอกมันกินได้อยู่แล้ว อ้าวอย่างละครึ่งเลยครับ50-50นี่คือสูตรของเรานะฮะ มโนและแดกซะ มาดูกันนะครับ มาป๊อกๆเลยป๊อกๆเลย วิธีการ blend นะฮะแล้วก็จะได้ใช้เบอร์บดได้ถูกต้องด้วย ช้อนมาก่อน อย่ามโนจะออกสไตล์แบบช็อกโกแลต nutty นะครับชัดเจนมาก taste note เป็นประมาณนั้นส่วนแดกซะจะออกไปทาง citrus และ ดอกไม้นะครับ แล้วเอามารวมกัน มันยินหยางครับบอกเลย ครูเคยแต่ cupping นะแต่ว่ายังไม่เคยเอามารวมกันแบบเอพิโซเลย วิธีแบบนี้เขาเรียกว่า post blend นะฮะใช่ไหมอาจารย์ต่อ เขาเรียก post blend เอากาแฟสองตัวมาแล้วก็ไม่ได้คั่ว mash เดียวกันนะฮะแล้วก็เอามารวมกันเลยไม่ว่าคุณจะใช้คั่วกลางคั่วอ่อนอะไรก็ได้ผสมกันนะครับ สองตัวนี้จริงๆเบอร์บดไม่ได้เป็นเบอร์บดเดียวกันด้วยนะอ้าวแต่ครั้นี้เราจะทำเป็น post blend ครับเขย่า เหมือนเล่นไฮโล โอเคเบอร์บด ไม่รู้เลยเบอร์บดของพี่เท่าไหร่ ถ้าเป็นอาราม Flair 24อ๋อมีเขียนอยู่ Flair 24 A4 เบอร์24โหละเอียดมากนะลองดู โอเค ลองดูลองดู ดอกแรกก่อนเลยนะฮะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ในบูธที่เซ็นทรัลเวสต์วิวนะครับมาหาก็ได้มาชิมก็ได้มาซนกันได้เลยนะครับผม กาแฟเราเอามา post blend เอามา ทำอย่างเงี้ยสนุก แล้วเราก็สามารถลองผสมกันเองได้ไม่ว่าเราจะใส่สักประมาณ70 30อะไรเงี้ยแต่เนี้ยเดี๋ยวลองชิมก่อนเป็น50 50ก่อนนะครับ ล้างน้ำสักหน่อยล้างพัตตากีนด้วยแล้วก็ล้างบาสเกตด้วยนะครับ สะอาดแล้ว ค่อยทำนะครับวันนี้ใครซื้อเครื่องไปก็ทำตามครูได้เลย ทำตามครูได้เลยนะครับสั่งได้เลยนะครับคุณลูกค้า เบอร์บดผมใช้24ก่อนแต่ละเครื่องไม่เหมือนกันนะครับผม ชิมครับกาแฟทำมือครับผมเชิญครับผมอ้าว ติดคิวเดียวมาครับคิวเดียวคิวเดียวคือการเล่นนี่แหละ
เอาอันไหน
อร่อยแน่นอนครับผมบอกเลย มาครับสั่งได้เลยครับผม ชอบแนวไหนอเมริกาโน่ไหมหรือมอคค่า มอคค่าช็อกโกแลตพร้อมไหม ช็อกโกแลตวันนี้หมดได้เป็นอเมริกาโน่ได้แล้วก็เป็น เอสเปรสโซ่มาร์ตินี่ได้ถ้าสายเหล้า ออกเพื่อน้ำมนต์
พอแล้วเหรอครับ
แล้วครับเสร็จแล้ว
เราไปขายกันเถอะ
แล้วก็ถ้าสมมติว่าอยากกินง่ายๆนุ่มๆก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าแอลกาโน่เอาอเมริกาโน่ไปตีฟองให้มันกลายเป็นเหมือนไนโตจะกินง่ายมากเลย ได้เอาไหมครับโอเค
เพราะว่าซื้อเครื่องนั้นสิ เอาซื้อเครื่องนั้น
พอดีเลยเอาแก้วนี้ไปเลยกัน
เครื่องสี
Passion Seed นะครับ Passion Seed จะมี2แบบคือ Passion ซ่าจะไม่มีแอลกอฮอล์ Passion Seed จะมีแอลกอฮอล์
แต่เป็นคนชอบกิน
ได้ได้
ใส่แอลกอฮอล์โอเคจัดไป อย่าเอาไอ้ตัวนี้ก่อน นั้นพี่เตรียม base Passion ซ่าให้ผมเดี๋ยวผมแค่ใส่เหล้าโอเค
แต่ไม่หวานเนาะ
ไม่หวานครับ เป็นแบบเขาเรียกว่า twist มาจากมาการ์เรต้าแต่ว่าเราเอามาใส่ passion fruit นะครับ หวานน้อยอยู่แล้ว หวานน้อยอร่อยดี
แต่มันไม่
อยู่ๆเดินมาไปร้านกาแฟแต่กินเหล้าแทนไม่เกี่ยวอะไรกับกาแฟเลย
โอ้มันไม่มีกาแฟเลย
ไม่มีโกโก้เสียโกโก้หมดแค่โกโก้หมดแต่กาแฟมี
เอาไม่ใช่หมายถึงว่า Passion Seed ไม่มีกาแฟ
ไม่มีครับไม่มีครับ จะให้ใส่ก็ได้พิเศษนะเอาไหม ข้าใจเมาด้วยแล้วก็จะดีดด้วยสองแบบเลยได้หมดเลยอะแบบไหนก็ได้ <laughs> อย่าให้พิเศษเพื่อนเพื่อนน้ำมนต์นะเดี๋ยวใส่กาแฟให้ดีดด้วย
ขอบคุณค่ะ
ได้ยินดียินดีใส่เหล้าด้วยอ้าวใส่เหล้าเข้าไปด้วย เอาตัวนี้ก่อน พอดีเลยเดี๋ยวจะได้หาเบอร์บดกันพอดีเลยนะฮะ ตัวนี้เป็นกาแฟแดกซะกับยาปโนรวมกันนะครับท่านผู้ชมนี่กำลัง live streaming อยู่ stream อยู่ โอเค พอดีเอากาแฟมารวมกันระหว่างกาแฟที่พี่โตเขาคั่วกับร้านของผมนี่เอามารวมกันแดกซักกับยาปโน ชื่อแต่ละอันยังโหด
พี่ต้องใส่เสาวรสจริงด้วยไหม
ใช่สวรสจริงด้วยครับ
อ่ะอันนี้คือ ดอยคำที่เป็นน้ำเชื่อมอ่ะ
ใช่40เท่าไหร่
15ในนี้ไม่มีในนี้มีแค่ดอยคำเลมอนน้ำเชื่อม
โอเค ใช่ตามนั้นเลยครับตามนั้นเลย
งั้นไม่ต้องใส่เสาวรสจริงนะ
ใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้เปรี้ยวๆเฮ้ยเบอร์บดได้เป๊ะเลยอ่ะ เบอร์บดได้เป๊ะเลยนะครับท่านผู้ชมครับ เครื่อง A4 มันจะมีรุ่นหนึ่งครับที่มันละเอียดที่สุดครับก็คือรุ่นนี้ครับผมเก็บเอาไว้ โอ้ยเบอร์บดเปเวอร์ได้เลยอดกินครับให้ลูกค้าก่อนจบเลย เบเวอร์เอาได้เป๊ะเลย โหนี่คือแก้วที่เอากาแฟสองตัวมา blend ลงกันพอดีเลยนะครับโชคดีหรือโชคร้ายเนี่ยโอ้โหเฮก
15เลมอน15
ใช่แล้วอย่าส่วนเหล้าก็อย่าใส่ตรงนี้ให้ โหกาแฟกลิ่นดีมากพอเอามารวมกันสองตัวเพียงดมดู กลิ่นอย่างกับเหล้าเอาเหมือนว่าเนาะโคตรดีเลย ซื้อไปเลยนะครับปักตะกร้าไว้ให้แล้วแดกซาระยามโนเอามาใส่50-50ครับผมโคตรดีผมบอกเลย แล้วก็เอามาทำอย่างนี้ครับ steam ครับผม สองแก้วสองแก้วอันนี้แอโลกาโน่ เดี๋ยวกดให้อันหนึ่ง โคตรดีอดกินเดี๋ยวให้ลูกค้าก่อนนะครับผม ได้
ขาดแค่เหล้า
อันนี้รอเครื่องมันติดแล้วนุ่น steam ไม่แค่หน่อยแล้วก็น้ำแข็ง3ก้อนให้พี่เขา โอ้โหกินอย่างนี้ครับผมตรงนี้เราใช้วอดก้าจากนิวซีแลนด์นะครับผมและก็พิเศษให้นะครับผมเป็นเหล้าจากฝรั่งเศสครับตัวนี้เป็นเหล้าเปลือกส้มนะคะเขาเรียกว่า triple sec นะครับผมจัดไปครับไม่มาวันนี้ก็ต้องมาวันนี้แหละครับผม <laughs> แล้วใส่กาแฟด้วย แล้วใส่กาแฟด้วยเอาให้ตายไปเอา
หมายถึงใส่กาแฟด้วยเหรอ
ใช่เขาใส่กาแฟเขาจะเอาตัวนั้นแต่ใส่วอดก้าด้วยไง เอานี่จัดไปซะ โอ้ ตาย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  นี่แหละครับ ดมก่อนครับผมเชิญครับ ตัวนี้จะมาจากฝรั่งเศสครับผม กลิ่นเยเดนะฮะ กลิ่นเดเด โอ้เด เห็นแล้วแบบเปรี้ยวปากเลยอ่ะโอ้โหแห้งเปรี้ยวปาก เลมอนใส่เข้าไปแล้ว แล้วก็น้ำเชื่อมใส่แล้วโอเค นี่ครับท่านผู้ชมนี่คือ passion seed ครับผมแล้วใส่กาแฟด้วยบ้าเป็นแล้ว ดอยครับผม ว้าว ว้าว มา น้ำแข็ง สับปะรดหนึ่งฝานะครับมีสับปะรดด้วย
เอาแก้วอะไรวะ
อันแก้วนี้ได้เลยแก้วนี้ได้เลยแล้วก็สับปะรดใส่แค่นั้นเลยครับไม่เป็นไร
เราต้องเฉือนเหรอ
เชิญครับเชิญครับมะนาว
เราต้องใส่เกลือด้วยป่ะ
จริงๆใส่เกลือด้วยใส่ฝาเกลือน้ำแข็งสองพอไอ้จะเอาอะไรนะอันนี้แอลกอฮอล์ของเขาก่อนใช่อันนี้เอามะนาวมาลูบเสร็จแล้วก็ใส่เกลือครับนี่ ตกแต่งตกแต่ง
ดีมากเลย อันนี้อะโวคาโด
นี่แอลกอฮอล์ครับพี่ มีเปลือกมะนาวอยู่ในนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่นี้ อ๋อนี่พี่มีฝาแล้วเรียบร้อย
เดี๋ยวหยิบให้แก้ไม่ต้องเอี้ยวตัวเยอะ
โอเคโอเค พร้อมแล้วครับผมปาร์ตี้ครับผมโอเคปาร์ตี้ โอเคโอเคโอเค เรียบร้อยครับผม
เอวปรับเอวอะเบา
ใช่
ๆเหลืองหายเหรอ
เอาฝานมาที่ฝานมาหายไปไหนหมด โอเคล้างมือก่อนแป๊บนึง สุขาอนามัยหน่อย โอเค มาแล้วเอามาตรงนี้เลยมาโชว์เลย ถูกต้องนั่นแหละ พี่เขาเริ่มถนัดแล้วเริ่มใส่เหล้าแล้ว สองก้อนพอนะพี่นะ เชิญครับนี่คือ Passion Seed นะฮะแล้วก็กาแฟยังไม่ทำเลยกาแฟ ผมยังไม่ได้สกัดกาแฟพี่สกัดกาแฟด่วนหนึ่งสกัดกาแฟด้วย หนึ่งช็อตหนึ่งช็อต20 กรัมพอ20ออก20พอ เดี๋ยวพี่จิบเปล่าๆในนี้ก่อนแล้วกาแฟ top ที่หลังได้ โคตรดีครับผมบอกเลย ตัวนี้คือ Passion ซ่าก่อน นี่พี่เป็นคนแรกที่ใส่กับกาแฟนะเนี่ย
ราคาไม่ถูกเลย
ไม่เป็นไร
300เอ้ย250
250ปกติพอแถมกาแฟให้
250 แถมกาแฟให้
ยินดีครับ
ไม่เคยมีใครสั่ง
เอาโซดามาใส่นิดนึง กองให้ด้วยเรียบร้อย น้ำแข็งอีกก้อนหนึ่ง น้ำแข็งก้อนใหญ่ตรงนี้ขออีกก้อนหนึ่งก็ได้ รอกาแฟพี่ต่อพอดี เชิญครับโอ้แซ่บแน่นอนพี่ต้องจิบอันนี้ก่อนดีกว่า พี่จิบอันนี้ก่อนดีกว่า แค่นี้ก็สดชื่นแล้ว แล้วถ้า top กาแฟเข้าไปอีก ตายกันพอดี
เท่าไหร่นะคะ
200ไอตัวนี้250ครับแล้วก็ตัวนี้120 บาท
370ค่ะ
300เท่าไหร่นะ
370 บาทครับผม
ดีอ่ะ
ของดีพี่บอกแล้ว เดี๋ยวรอกาแฟพี่ต่อ top ข้างๆจบเลย เปรี้ยวหวานเค็มขมอูมามิอ้าวครบ ขอบคุณมากครับมา สรุปแล้วกาแฟที่เรา blend มาก็ไม่ได้กินเพราะว่าให้ลูกค้าไปหมดแล้วเดี๋ยวเราจะไป blend มาอีกรอบนะครับท่านผู้ชมครับแดกซะ collab กับอย่ามโนฮะ X กัน X กันอีกรอบนึงครับผม จัดไป นี่ครับนี่ครับ นี่แล้วมันจะลอยอยู่ข้างบนนี้อ้าว ลงตัวแน่นอน
ขอบคุณมาก
ต้องดื่มผ่านเกลือนะครับผมจิบไปเรื่อยๆเมาไปเรื่อยๆครับขอบคุณมากครับผมไว้กลับมาเบาใหม่ต้องมีแก้ว2แล้วมีแก้ว3แก้ว4แก้ว5นะครับผมดื่มตรงนี้
เฉยๆตัวตรงๆ
ถึงวันที่6ครับถึงวันที่6ครับผมดื่มด่ำครับครับขอบคุณครับ
ตรงไม่ต้อง
โอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับผมอดเลย
เอี้ยวตัวเยอะ
โดนดอยโอเคเบอร์บทได้เลยนะฮะเดี๋ยวทำให้มันหยาบกว่านี้หน่อยจะได้สดชื่นนะฮะโอเค
บอกแล้วเราอะนั่งเฉยๆเราอะนั่งเฉยๆ
อ้าวได้ โดนเมียขัดนะโดนเมียขัด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ดูซิว่าเราจะได้ทำแดกซะกับอย่ามโนรวมกันได้เมื่อไหร่นะดูซิ ลูกค้าก็เข้ามาตลอดนะฮะแล้วเราอยากจะซนด้วยโอเค กาแฟนะครับผม เหมือนเดิม อดกินนะครับผมเอาใหม่ แดกซะระยามโน อย่าละครึ่งอย่าละครึ่ง50-50นะครับสูตรของผมนะ หอมอร่อยเลยบอกเลย เวลาซื้อเมนูนี้ซื้อกาแฟไปนะ search คำว่าเนี่ยเมื่อกี้ครูปักไว้ให้ก็คือกาแฟแดกซะมันจะขึ้นมา5ซีรีส์เลยเราซื้อแดกซะไปอันหนึ่งแล้วก็อย่ามโนเอามารวมกัน เราก็ใช้เบอร์บดอย่างเงี้ยถ้า50-50คุณก็ใช้เบอร์บดได้เป๊ะเลยนะฮะ ลองเริ่มที่25คลิกก่อนบางเครื่องจะละเอียดกว่านี้บางเครื่องจะหยาบกว่านี้ของเครื่องครัวจะละเอียดสุดแต่ละ gen ไม่เหมือนกันนะ หลายคนไม่รู้ โอเคต่อ มาลองดูนะครับโอ้โหอร่อยแน่นอนนะฮะ เมื่อกี้แค่กลิ่นยังโหกลิ่นยังดีเลยอ่ะ ห้าตัวนี้10โอเค10นะครับอ้าว และก็อย่ามโนอีก10สนุกเลย post blend ก็เรียกว่า post blend มา post blend แบบเนี้ยมาทำทีละครึ่งอย่างเงี้ยเบอร์บดจะแกว่งน้อยกว่าที่มันอยู่ในถุง ที่บางที่เขาแบบเป็น post blend เลยแล้วก็แบบเขย่ามาเลยอย่างนั้นจะยากหน่อย ต้องเล่น pressure profile แล้วก็ high low หนึ่งทีนะครับผม ตอนนี้ลูกค้าก็ยังมีอยู่แต่เราก็ยังเล่นกันอยู่นะครับผม พี่ต่อพี่ปอไม่มานี่คนลูกค้าเพียบ เอาตัวไหนพี่อันนี้เบอร์พี่เปิดปรับก่อน อ้าววันนี้ ข่าวดีครับสวัสดีครับผมข่าวดีหรือข่าวร้าย Flare Plus One ไม่มีขายแล้วครับผมหมดแล้วครับโรงงานผลิตแค่ Flare 58 Original และ Flare 58 Plus 2 ครับผมหมดเลยนะฮะผู้ขายหมดแล้วด้วยไม่มีสต็อกแล้วด้วย ไม่มีแล้วจริงๆหมดแล้วจริงๆนะครับตัวสุดท้ายของครูก็ขายที่หน้างานนี่ก็ โอ้ขายไปเกือบ10ตัวนะมางานเนี้ยทั้ง Verve ทั้ง Flare เนาะขายดีที่นี่ โอเค ถึงเวลาละ25 คลิก โอเคมา อันแรก24คลิกนะนี่25เมื่อกี้ที่กดให้ลูกค้าพอดีเป๊ะก็คือ 40.38 มันเป๊ะไปหน่อย เผื่อไว้ให้หน่อยนะฮะก็ สัก25เล่นเผื่อเล่น pressure ด้วย อร่อยแน่นอนนะฮะอันนี้อร่อยแน่นอน ขนาด cupping มาแล้วนะฮะเอา2ตัวมา blend รวมกันยังอร่อยเลยเอสเปรสโซ่จะไม่อร่อยได้อย่างไร เรา cupping กันตลอดเพราะว่าครูสอน pressure profile ด้วยก็เลยจะมีสอน cupping ด้วย ตอนนี้วันที่ 11 นะฮะก็ยังมีว่างอยู่แค่ที่เดียวนะครับรีบมาเรียนนะครับSpecialty Barista Pro นะครับชื่อคอร์สใหม่ล่าสุดของเรานะฮะรีบมาเรียนเลยนะฮะ แล้วก็ต่อวันที่ 15 ยังได้อีกแค่คนเดียวเหมือนกันก็คือถ้าสมมติลงรวมกันก็ลดไปอีก1,000จาก 12,000 บาทเหลือ 11,000 บาทนะครับเรียนคุ้มครับบอกเลย เรียนทั้งหมดกี่ชั่วโมงอ่ะโหเฮ้12 ชั่วโมงอ่ะ โอเคกลิ่นโคตรดีครับท่านผู้ชมครับมาดูกัน ดูการประกอบกาแฟครูครับอย่านั่งกดให้ดูเลยนะ มา กาแฟกินได้ทั้งวันนะครับคนชอบกินกาแฟเนี่ยดึกๆก็ยังมากินนะแต่ก่อนเปิดร้านอยู่คลองอ่างจำได้เลยเที่ยงคืนยังมีคนมากินกาแฟเลยกาแฟเที่ยงคืนนะฮะ Midnight Coffee นะ มีจริงมีจริง เขาเรียกว่าแดกยังไงก็หลับอ่ะนะ แดกได้ทั้งวันอ่ะพวกนี้ คนกินกาแฟเพื่อหลับมีจริงฮะ ยีนเขาเกิดมากินกาแฟกินเท่าไหร่ก็หลับแล้วก็สุขภาพดีด้วยนะ โอเคน้ำเราใช้95พอนะครับท่านผู้ชมครับผมทางบ้าน นี่มาแล้วครับผม เดี๋ยวครูจะกดมาแล้วลองมาชิมกันดูนะครับ ชิมช็อตกันโน่เลยดีกว่าจบๆไป ไปครับผม โอ้เป๊ะเวอร์ครับผมดอกนี้สวยมากนะฮะ perfect shot แน่นอนครับท่านผู้ชมครับผม โอ้สวยมาก กลิ่นหอมมากบอกเลยนะฮะอย่ามโนและแดกซะรวมกันครับผมโอ้โห เคยคิดจะรวมกันหลายทีแล้วพอ cupping แต่ละทีแล้วก็รสชาติว้าวครบกลมกล่อมทุกทีนะ อ้าวนี่เล่น pressure profile ซะหน่อย300เท่ากันครับ เรียบร้อยครับท่านผู้ชม40จบ34เป๊ะเวอร์ครับท่านผู้ชมโอ้เฮ้เขา โคตรดีแน่นอนครับท่านผู้ชม คุณดูช็อต เป๊ะเวอร์ครับระดับนี้แล้ว เดี๋ยวชิมช็อตก่อน โอ้ย พี่ต่อบอกเลยเมนูนี้เอามารวมกันได้เลยครับแดกซะยายามโนพี่ต่อแดกก่อนนะ คอก็เสียด้วยอ่ะเห็นดู cupping มาแล้วโคตรดี มันมีทั้ง body ใช่ไหมมีทั้ง body มีดอกไม้มี nutty คือมันรวม complex กว่าเดิมอ่ะ โอ้โหหวาน โคตรดี เชิญครับเชิญครับ พี่ปอลองดูนี่คืออย่ามโนและแดกซะรวมกันพี่ปอมีแก้วบอ มีแก้วบอพี่ปอ
แก้วเปล่าคะ
อ้าวแล้วเดี๋ยวเรามา ลองนมกับโน่ด้วยไหม เฮ้ย มันกลมกล่อมนะอ้าว ขอลงน้ำ นิดนึงพี่ปอต้องคำนวณหน่อย ว่าเหลือเท่าไหร่ ลงน้ำมาดูลงน้ำ
ต้องดูก่อนว่าเหลือเท่าไหร่
โอเค เอาลงน้ำ15แล้วกัน เทียบประหยัดตะยางเอา โอเค15 15คูณ 2.5 ไว้ง่ายๆ เครื่องคิดเลขมาแล้ว โอเค เอาปิดก่อนไหม โอเคแล้วอย่าเหลือนมด้วย นมก็อัตราส่วน1:3ง่ายๆเหลือเท่าไหร่ก็ไปคูณ3นี่โน่ส่วนนี้นม มาชิมกันเลยนะฮะว่ามันเข้ากันไหมครับ บอกแล้วว่าเข้ากันอยู่แล้วครับปิ้งยังอร่อยอ่ะ13ตีว่า13ครึ่งคูณ3 14คูณ3ก็ได้4 12 4ไอ้ประมาณ13ใช่ไหม เอาตีว่า14นะ12 42จบ ไดลูดอ้าว โน่ โคตรดีครับบอกเลยตัวนี้เป็นการ post blend นะฮะ2ตัวรวมกัน อร่อยเลยนะฮะตัวนี้เดี๋ยวกลับไปทำที่ร้านก็คือเอาผสมกันเลยครับแดกซะกับอย่ามโนรวมกันครับชิมหน่อยไหมครับผมมา นี่เป็นครั้งแรกที่เอามารวมกันครับ เอากาแฟ2โถมารวมกัน โคตรดีครับผมบอกเลย ดอกไม้มาช็อกโกแลตมา brown sugar ครบ เอาอีกเอาอีกเอาอิ่มเดี๋ยวอิ่มเดี๋ยวคราวนี้ ลงนมครับคราวนี้ลงนม ถ้ากาแฟที่ดีรวมกันแล้วมันควรจะทำอย่างเงี้ย complex ได้ ต่อเลยครับต่อเลย มาต่อเลยครับผม เชิญครับผม ลงนมด้วยต้องลงนมด้วย โอ้โหลงนมยังหวานเลยอ่ะ โอ้ดี นี่ใส่มะพร้าวเข้าไปในกาแฟป่ะเนี่ย อร่อยขนาดนี้เพราะฉะนั้นแดกซะ collab กับอย่ามโนครับบอกเลยนะฮะ ใส่อัตราส่วน 50-50 เลยง่ายๆนะครับถ้า double shot คุณก็ใส่อย่างละ10อ่ะ อย่างละ10 กรัมซื้อไปเลย2ห่อ3ห่อคุณได้สติ๊กเกอร์ก็ด้วยนะครับใน Shopee นะจัดไป โอ้โห โคตรดี แดกซะอย่ามโนชื่อนี้เลยจบไป โคตรดี จัดไปครับผม อย่าลืมนะครับผมปักตะกร้าให้แล้ว ขอบคุณครับ